สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำให้รู้จักร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านมีเนื้อนะครับ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณแยกท่ารั้วนะครับ ใครที่ชอบทานเนื้อนะครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ นอกจากเนื้อแล้วนะครับเขายังมีอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล หมู หรือว่าผักไข่ น้ำเต้า ปู ปลา เอ้ย อันนี้ไม่มีนะครับ ทางร้านก็จะเสิร์ฟมาเป็นกระทะแบบนี้เลยนะครับ ทานง่ายมากๆ มีทั้งแบบย่างและก็แบบต้มนะครับ แล้วก็บอกเลยว่ากระทะในลักษณะนี้นะครับ น้ำมันจะไม่ขังอยู่ในกระทะด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีท่อสำหรับปล่อยน้ำมันทิ้งด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะมาลองทานชิ้นแรกกันนะครับ ว้าว เนื้อของเขาเนี่ยนุ่มมากนะครับ เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยหั่นมาบางมากๆนะครับ ครับวันนี้ครอบครัวของเราก็มาทานนะครับ แค่สั่งสอนร้านไปแค่สี่ถาดเท่านั้นนะครับ วันนี้เอาเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองมาทานได้นะครับ